โอเคค่ะ วันนี้นะคะ นิสิตสาธารณสุขศาสตร์นะคะ แขนงวิชาสาธารณสุขชุมชนออกมาฝึกปฏิบัติการภาคสนามนะคะ ในการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุที่โรงเรียนบ้านนาวัดช้างมันชื่นอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีฐานกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ฐานแรกนะคะจะเป็นฐานเรื่องของวัดความสูงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้วัดความสูงมานะคะ ก็น้องๆจะวัดความสูงให้นะคะ แล้วก็ฐานต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของวัดความดันโลหิตสูงนะคะ ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาตรวจสุขภาพให้กับผู้สูงอายุนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีผู้สูงอายุนะคะ ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมเราประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพนะคะ ในเรื่องของวัดความดันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ จะมาในส่วนของนะคะ ในกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการวัดไขมันส่วนล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเซตค่านะคะ เพื่อดูว่าไขมันส่วนล่างของผู้สูงอายุเป็นยังไงบ้างนะคะ อีกฐานหนึ่งค่ะนะคะ ฐานนี้ก็จะเรามีมีเปิดจุดให้หลายๆหลายหลายจุดด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวัดความดันนะคะโลหิตสูงเหมือนกันนะคะ ก็จะมีน้องๆจากนิสิตสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ชั้นปีที่สองมาให้การดูแลสุขภาพครั้งนี้นะคะ อีกฐานค่ะนะคะ ฐานนี้จะเป็นเรื่องของการวัดไขมันส่วนบนนะคะ อันนี้ก็จะไปดูนะคะว่าไขมันที่เกิดตั้งแต่ช่วงบนระดับเอวขึ้นไปนะคะ มีค่าเกินมาตรฐานหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ น้องๆนะคะกำลังตรวจวัดนะคะ เรื่องของไขมันส่วนบนอยู่นะคะ เราก็จะกระจายในเรื่องของการตรวจตรงนี้นะคะ อีกฐานหนึ่งค่ะนะคะ อีกฐานหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นฐานวัดความอ่อนตัวนะคะ ก็จะเป็นการวัดความอ่อนตัวของผู้สูงอายุนะคะ โดยให้ผู้สูงอายุนะคะ ยืดเหยียดนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวหลังจากวัดอ่อนตัวแล้วเราเราก็วัดตรงนี้ให้กับแม่แม่แกเลยนะคะอ่าแม่ยืดเหยียดนะคะ ซ้ายซ้ายบนนะคะอ่า ฟังก็ได้อ่าอย่างนี้อ่าข้างล่างอ่า ตรงนี้หงายนะคะอ่าแม่ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ ข้างบนนะคะ ฝ่ามือบนนะคะ มาอยู่ใกล้ๆนี้ได้มากที่สุดนะคะ น้องๆก็จะวัดจากนะคะ ปลายนิ้วกลางนะคะ มาถึงข้อมือตรงนี้นะคะ แล้วก็ ลงค่านะคะ แล้วก็สลับข้างนะคะ อันนี้
ข้างซ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีฐานกิจกรรมของน้องๆทั้งหมด ห้า ฐานกิจกรรมด้วยกันนะคะ ฐานแรกนะคะก็จะเป็นโครงการออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีผ้าขาวม้ามาไม้พองนะคะ ออกกำลังกายด้วยขวดน้ำนะคะ ที่จะมาสอนให้กับผู้สูงอายุในฐานกิจกรรมนี้นะคะ ส่วนฐานที่สองนะคะก็จะเป็นฐานนะคะด้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ แดช ไดเอท นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการอาหารที่เหมาะสมนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่น้องๆได้ทำกิจกรรมในเรื่องของอาหารสำหรับผู้สูงอายุในครั้งนี้นะคะ ส่วนอีกฐานนะคะจะเป็นฐานเรื่องของอโรคยานะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุน้องๆก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคนะคะ ที่อาจจะพบบ่อยในผู้สูงอายุได้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มอโรคยานะคะ อีกกลุ่มนะคะจะเป็นกลุ่มอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มทางด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมให้กับผู้สูงอายุนะคะ ที่อยู่อาศัยห้องน้ำนะคะ ที่พักหรือสภาพแวดล้อมการบันไดอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้นะคะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนอีกกลุ่มนะคะจะเป็นกลุ่มทางด้านอารมณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของสุขภาพจิตนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับความเครียดนะคะกับผู้สูงอายุนะคะ ในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในในผู้สูงอายุนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะนะคะ ก็จะมีห้าฐานกิจกรรมด้วยกันค่ะ
แล้วก็ยก หนึ่ง สอง สาม สี่
ต่อไปใช่ไหมคะ เอาเลย ต่อไปเลยนะคะสามสิบวินะคะ อ่านะคะน้องๆนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะแต่นับต่อได้เลยนะคะ นับของเพื่อนไม่ได้นะคะนับของของเรานะคะห้ามนับของของเพื่อน คุณพ่อธีรพัฒน์นะคะแล้วก็ทีมผู้สูงอายุนะคะบ้านนาวัดช้างบานชื่นนะคะในการให้นิสิตนะคะสาธารณสุขศาสตร์นะคะชั้นปีที่สองนะคะได้มาฝึกประสบการณ์ภาคสนามนะคะในรายวิชาการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะคะในครั้งนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะไม่มีอะไรให้นะคะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้กับทางโรงเรียนทางชมรมผู้สูงอายุบ้านนาบานชื่นวัดช้างนะคะขอบพระคุณมากค่ะนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวเราจะ ขอถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่